ครับวันนี้ครับหน่วยงานกรมประมง ในจังหวัดลำพูนนะครับก็โดยสำนักงานประมงจังหวัดลำพูนนะครับร่วมกับองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น บ้านหนองหอยหมู่ที่ 10ตำบลมะเขือแจ้นะครับแล้วก็ เทศบาลตำบลมะเขือแจ้นะครับ ก็พร้อมด้วยทางหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มาร่วมกันทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำหรือเรียกว่าฝายแมวนะครับตามโครงการ ในส่วนของ ทางจังหวัดลำพูน นะครับก็ วันนี้ ก็ได้ดำเนินการร่วมกับชุมชน เพื่อสร้าง ความชุ่มชื้น ให้กับพื้นที่ป่า ได้รับความร่วมมือร่วมใจทั้งหลายๆองค์กรนะครับเพื่อในการดำเนินการในการ สร้างฝายชะลอน้ำ